เสียงเอ
สโมก เดินมาแล้วเดินมาเองเลย เชน
Spike planted.
เฮ้ยทำได้ไงอ่ะเฮ้ยทำได้ไงอ่ะเฮ้ยเฮ้ยใกล้ใกล้เอาใกล้ตายอยู่ในยูฮอ
เอ้ยอยู่
เกมพลิกไหมเกมพลิกไหม
Last player standing.
ไอ้มีมึงเฮ้ยได้ไง
Last
หมดแล้ว
สาวสาวสวยสวยสาวเฮ้ย
เดี๋ยวผมพุ่งไป
สองตัวมินมีไม่ทันมิน
50
Spike down A.
มันเห็นบอมนะ
ไปเฮ้ยไป
เฮ้ยเอา
ฟันปืนยิงเฮ้ย
Last player standing.
เออกูอยู่กลาง
ไอ้ก้องไปดูกลางให้
ผมเนี่ยรวบเข้าไปแล้ว fucking เยอะ
เฮ้ยเฮ้ย
Spike down A.
มีในนี้นะ
One enemy remaining.
อ้าวไอ้แจ็คฆ่าไอ้แจ็คฆ่าเร็วไอ้แจ็ค มันอดไปแล้วดิ
แม่นแล้ว
ไอ้นั่นเกาะแตก
Spike down A.
เฮ้ยแม่งถอยมามาเอากู
โอ้เยียดลากไม่ทัน ตัวหนึ่งว่ะโซว่า
มีโซอีก
มันมีสองเหรอเมื่อกี้มันมีเสียงจะมาจะวิ่งมาเอามีประมาณสองตัว
มองข้างล่างไว้กูล็อกวิดีโอให้
One enemy remaining.
นี่
นี่แน่ตกแม่งเลยแล้วนี่ก็กระโดดลงมาถึง
6 6 6 7
โอ้ที่มันไม่มาดูหรอก
โดดหลบ
30 seconds left.
เฮ้ยผมฉลาด
มาดิโอ้ยคม
ชนะได้เนี่ย
เอาได้หมดนะเนี่ยเอาได้หมดนะเนี่ย
ซ้ายตัวหนึ่งขวาตัวหนึ่ง
เฮ้ยขวาใกล้ขวาใกล้เออซ้ายตัวหนึ่งเออเออเฮ้ย
เฮ้ย14 วิบ้องมันเตรียมหนีแล้ว
One enemy remaining.
เหลือขวา โอ้ตัวนี่ออนเสียงอยู่ไหนพี่เอ้า
ไปตัวไปซ้าย
วิ่งกลับกลางสวยฟ้องสวยมาก
สวย
Down B.
เจอกัน
One enemy remaining.
ตัวเกิด โอ้เอส
ในสาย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 เลย
โอ้ขวาใกล้
Last player standing.
ในซ้ายสองตัวเลยฟ้องหลังกองเออ
เออ
เฮ้ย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 ระวังอันเนี้ย
โอ้ถึงแล้วนะ
แล้วแล้วหมดโอ้ไม่หมดก็ได้
โอ้ยังเว้ยยังเว้ย
สัตว์เอ้ย
เฮ้ยอะไรอ่ะ
Spike down A.
มันจริงมันสแปมมา
สวยค่าค่าค่า ค่อยค่อย
One enemy remaining.
ซ้าย โอเค
ดูกันดูกัน
ขวาขวาขวา
ค่อยๆได้ค่อยๆได้ชิบชิบไป
เว้ย
Last player standing.
สวยฟ้องเยี่ยมันฟังเหรอรู้บ่ สวยนี่ไงมาดิ
One enemy
เฮ้ย
มีสมุกไว้เลยนะพี่เนม
เออหมด โอ้โหโอ้โห
เฮ้ยช็อตเพียบเลย
เจ็ดเลิฟอีกแล้วเหรอ
ช็อตเพียบเลยฟ้อง เข้าไปแล้ว กูไม่สามารถช่วยได้ สวยฟ้อง
Spike down A.
เฮ้ยยังไม่
เข้าเดี๋ยวนี่นี่
รอทีทีถามมันนะ
สวย
เฮ้ย โอ้ย
อยู่ในอยู่ในอยู่เนี่ยวายอ่ะกระช็อต โอเคมาแล้ว วิ่งมาวิ่งวิ่งมาแล้วฟ้อง
Enemy remaining.
มาให้มิดได้มาให้มิดได้มาให้มิดได้
มาแล้วเจอ ไป
มันอยู่บนหัวพวกพี่ได้หมดเลยนะเว้ย เอ้ยอยู่นั่นอยู่เล็กขวา นี่อยู่นี่ตัวนึงขวาบนอ่ะ เออนั่นเออนั่นแหละสวย
เลน่า83
เอาฟ้องโอเค
ลอยได้หมดอ่ะ
ยังไม่โดดมา
ลงแล้วค่อยๆลง
One enemy
83 83
Clutch.
เออ